จิตวิไลและนางสาวนิ วาลัยแสงภาคภูมิ
คุณผู้ชมคะ
และครอบครัว
ไทนาโคกมาเอาบุญอีกแล้วค่ะ
นายสมชายโชคจิตปัญญาและนางสาวนันพัฒน์
อยู่พี่ได้ค่ะอำเภอ พนมไพรเนาะค่ะเนาะบ้านหนองเลกอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แสงภาคภูมิและครอบครัวขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
มื้อนี้เพิ่นบิณฑบาตค่ะ
พ่อสี แม่เหลาโสดา
คนมาใส่บาตรหลา
แม่บัวสอน
ยหลายค่ะท่านผู้ชม
สัตนัน
หลายอีหลีได้ไทยทางนี้ค่ะเนาะสะอ่อนอีหลีค่ะ
พ่อบุญนางสาวทองหลอดโสดา
500-600ผู้ใดเมื่อวานนี่ 600 กว่าเพิ่นเว้าหันค่ะ
ปู่คงย่าขอและเจ้ากรรมนายเวรพ่อกอง ที่ก็เป็นเจ้าภาพพ่อกองแม่ทุนทรงจิตวิไลและครอบครัว
นี่เลยค่ะอันนี้เจ้าอาวาสเพิ่นเนาะค่ะเนาะพระครูสุวรรณธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดนี้ค่ะ
อุทิศให้
วัดหนองเหล็กนี่เนาะค่ะเนาะ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวรยอดจตุปัจจัยก็เป็น
เอาบุญเพื่อเด้อค่ะเด้อเอาบุญอนุโมทนาบุญน้ำกันกับไทยบ้านไทยนาโคกหนองจิกค่ะ
จำนวน 8,186 บาทก็ขออนุโมทนาสาธ
ไทยนาโคกหนองจิกนี่ก็มีแต่มาปฏิบัติธรรมนี่แหละค่ะ
ุ
เนาะ
นอกจากนั้นก็ยังมี พระครูโอภาสสันติกุล และญาติธรรมบ้านมะฟักตำบลจิตสังทอง
นะคะ คนหลายหลายค่ะคุณผู้ชม
อำเภอราศีสไลร่วมทำบุญงานปริวาสกรรมวัดน้องเหล็ก
หลายอีหลีได้
5,000 บาท คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาวัดคุ้มวัดใหม่สันติสุข
ทั้งคุณ หลายอีหลีจักสุดอยู่ใส่ละค่ะบ่เห็นค่ะหันหางแถวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ร่วมสมทบทุนทำบุญงานปริวาสกรรมวัดน้องเหล็ก
เอายืนอยู่กลางๆค่ะทั้งพุ่นหัวแถว
นิพพานะปัจจโยโหติโหตุอันนี้ท่านไม่ได้เป็นจำนวนก็ขออนุโมทนาสาธุ
พระเพิ่นกา บ่ใครหลายปานใดค่ะแต่ว่าคนมาใส่บาตรนี่หันหลายอีหลีค่ะ คุณผู้ชม
คณะสงฆ์
ไทยบ้านอันนี้หันไทยนาโคกเคยมาสองเทื่อแล้วค่ะ
วัดพระนอนทุ่ง
มาบุญปฏิบัติธรรมนี่
และญาติโยมบ้านพระนอนทุ่งร่วมงานบุญปริวาสกรรมวัดหนองเหล็ก
พระเจ้ามาใส่บาตรหลายอีหลีค่ะ เนาะ สะอ่อนสะอ่อนพระเจ้าเมื่อวานนี่600กว่าว่าซั่นมื้อนี้ก็สิประมาณพุ่นล่ะค่ะแห้งถึกวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ
3,200บาท นอกจากนั้นก็ยังมี
เสาร์อาทิตย์นี่เขาเจ้าสิมาหลายหลายลูกเล็กเด็กแดงอ่อนซ้อนค่ะ
พี่น้องญาติโยมบ้านสว่าง หมู่ 7 ตำบลโพชัยนำโดยผู้ใหญ่สมปองพินภาค
เนาะ อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องคะ อนุโมทนาบุญกับไทยนาโคกหนองจิกเด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมคะ
1,000 บาท โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามากดถือใจเข้ามากดไลค์ให้อัน
ตำบลโพชัยร่วมกับชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข
ยายคำก็ได้ค่ะ ขอให้ได้บุญน้ำกันหลายๆค่ะเนาะ
ประจำหมู่บ้าน ตำบลโพชัยอสมตำบลโพชัยจำนวนเงิน
ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามารับชม บุญน้ำกันค่ะ
4,119 บาทอนุโมทนาสาธุ
อ่อนซ่อนบุญก็เลยเอามาฝากอัน
แม่ชี
เพื่อนๆนะคะเนาะค่ะเนาะ ขอให้ได้บุญน้ำกันหลายๆก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะก็ขอจบวิดีโอไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ปุญญฉัตร แพรถนอม นายพลพัฒน์แพรถนอมนางสาว
ขอบพระคุณนะคะ
นัชชาพรบุญมีทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้าง
สวัสดีค่ะ